สี่ร้อยสามสิบห้าจิ๊บจิ๊บ มันมันนะเอ้ย ยอดคำคุยครับยอดคำคุย
จากเมืองคออีกหนึ่งค่าย
วังสันติสุขครับ
สูงสูง
นิดเดียวครับ ขอเวลาแป๊บ นี่คือทีมงานของวันวังสันติสุขนะ มันๆนะ
สามสิบหกห้า เอาแท่นเสร็จเรียบร้อยเลยเด้ออยู่ใกล้ๆเพื่อนเบิ่งสัญญาณน้ำเสร็จเรียบร้อยครับผม
อ่ะเรียบร้อยแล้ว อ่ะเรียบร้อยแล้ว ทีมงานวังสันติสุขขึ้นสูงสูง ลงสัสซา ทำเวลาได้หลายๆทำเวลาได้เยอะๆขอให้ทุกท่านจงโชคดี
พี่ลี่
เขาพ่อเขาพ่อเด้อโอ้ย เบียดโดดีนะครับเปิดกันไป เรียบเลย ติดเรียบร้อย
เป็นไงกัน
เข้าไปทันทีทันทีเลยนะครับ
ดีเลย
วังสันติ
เบาดีเบาดีนะครับ สมบูรณ์ทุกอย่าง
เบิดควนเบิดหางเบาดีเบาดี
ตัวทิศทางดีนะครับแต่กระเหลื่อมทางนี้ทางตะเวนแต่ทิศทางดีครับยอดมหาวิทยาลัยแน่นอนไว้ใจครับ
ชัดเจนแล้วครับชัดเจนแล้วเท่าไหร่แล้วเวลาเวลา สามร้อยสามสิบ สามร้อยสามสิบผ่านไป
เปิดตัวได้ผ่านครับเดียวเดียวครับ มึงมึงผ่าขาเบียดด้านขวานะครับเบียดด้านขวาประมาณสองวาเด้อ
วังสันติสุขนะครับ
อ่า
โยกเบาๆยกเบาๆ
บ่ต้องสาธยายยากนะครับรูปร่างแบบนี้
รุนแรงอีกแล้ว
รูปร่างแบบนี้เบาพิเศษ
เบาพิเศษ
สามร้อย หกสิบพัน
เบา
สี่ร้อยยี่สิบไปเลยนะครับ
โอ้ สี่ร้อยอีกแล้ว
ลูกขาวหน่อยนะครับ นี่
เบาแห้งว่ะเบาแท้สิบ่ขยับเลย เบาอีหลีครับ เบารุนแรงคือคนไทยเบารุนแรง
พิเศษเบาแบบพิเศษ
เบาพิเศษเลยครับ
เบาพิเศษ เบาแบบพิเศษ
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบพันปอนด์ วังสันติสุข
เบาพิเศษนะ
เดี๋ยวสิพาไปหาหัวหน้าค่ายเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นสิ เว้ากับเฮาจังไดนะครับ
เวลาจะยานหวานเดียวเลยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบออกพอดี
โอ้ยหลายคน
นี่
เขาขอว่าสามสิบนาที
ยอดคำคุยครับยอดคำคุย
เอาละครับ
มันมันนะเอ้ย
สี่ร้อยยี่สิบพันไป ครับผมผมว่ามันติดฐานอีกนิดนึงพร้อมนะเบิ่งหันนี่
ให้เรามาจูดทุกวันอาทิตย์แล้วก็สิได้มา
มันมันถ้าทีมงานใหญ่มา มันจะเล้าใจอย่างนี้ไงครับวันธรรมดามันจะได้แต่ชุดเล็กๆเอ้ย เอ้ยเอ้ย สี่ร้อยสามสิบห้าจิ๊บจิ๊บ
พี่น้องมาคุยกันต่อนะครับ พี่น้องมาคุยกัน
วังสันติสุข
ไอ้พักนี้ก็บานนี่ไอ้เปลี่ยนกันเข้าไปในบ้าน มามาคุยกับดงบังไงผมเนี่ยนะครับ หาตัวตัวนี่มามาคุยกับดงบังเนี่ย มาคุยกันสักก่อน
มาเป็นทางเราคือ
ด้านตะวันออกฐาน เห็นมือผมบ้าง
เออผมยกมืออยู่คนขี่ไล่มูแล้วนะกันด้วยหันนั่น
เออมานี่ละมามาเร็วบทบาทให้
คนไปนั่นเยอะเยอะเยอะนั่นรถหลังฐานนั่น
เยอะเยอะ อ่า
ดงบังยุคใหม่นะครับ มันหมันนะ
น้ำกระท่อมทำงานบ่มือแทงน้ำท่อมหน้าฐานทำงานเบอร์โอ้รู้เด็ด
แม่ต่อนี่แม่ต่อนะครับผมแม่ต่อออกไปห่างก่อนแม่เขา
ปั๊บปั๊บ สามสิบ ห้าสิบชั้น
สามสิบห้าสิบนะครับเลขกำกับดงบังยุคใหม่นะ
มีปัญหานะสมาชิกนะ เราเล่นการพนัน
ผม สีเขียวน้ำมูเนี่ยน้องแดงเลย ครับแปดสิบต่อสิบเปอร์เซ็นต์ผ่านไปนะครับบนฐานจุดนี้คือทีมงานดงบังยุคใหม่นะครับ
ขึ้นสูง ลงใกล้ๆได้หลายๆกับดงบังยุคใหม่ของทีมงานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
โอ้ย เที่ยงทีรี่ โอ้เมฆทะลุเมฆไปเลยครับ เขาเมฆครับเขาเมฆ
ตีกัน
เอารุ่นนะครับรุ่นกับทีมงานของดงบางยุคใหม่ สวัสดีครับมันมันนะ
สปีดตัวนี้ตีเส้นยีเส้นขึ้นเลยนะครับ
ขึ้นเที่ยงทีรี่นะครับขึ้นเที่ยงทีรี่ แล้วก็เขาเมฆนะครับแล้วก็ล้อรุ่นนะครับ เลขกำกับเขาเท่าไหร่ก่อน
สามสิบห้าสิบครับ
สามสิบห้าสิบนะเลขนี้น่าจะบ่มีปัญหานะครับ เอาใจซอยทีมงานนะครับ สองร้อยแปดสิบผ่านไป ยังรออยู่นะครับยังรออยู่ กำลังหากันอยู่ครับเอ้า ชัดเจนแล้ว ตรงๆเลยเหรอ เอาชัดเจนแล้วนะครับองศาตรงๆ อ่า รุ่นรุ่นใช้เลขสี่ร้อยบาทนี่ ครับสวัสดีครับ ดงบังยุคใหม่
ทางเขาเด้อ
นี่นี่มาไฟอยู่นี่ อาจารย์หมงอาจารย์หมงเป่าแล้ว
ลงที่ผมเด้อจะแม่น
เอามือ พ่อน้ำเก้าหาพ่อน้ำเก้าหา
เด้อทางบริเวณจอดรถเด้อทางเด้อ เต้นนะเนี่ย ปลอดภัยเด้อลูกเอ้ยแย่เลย
รถพอดีที่ไหนทางเขาที่ไหน
ปลอดภัยเด้อลูกเด้อ
รถไฟเนาะ
รถไฟเนาะ
บึ้ม ว่าถือว่าถือ
ถือครับดังแห้งกว่านั้น
สี่ร้อยสิบห้า
สี่ร้อยสิบห้า สี่ร้อยสิบห้าดงบังยุคใหม่
ขอทีมงานโกแก่ยก
สาม สองหนึ่งไป
มันมันนะโกแก่ ไปลูกไป โอ้ยบ่อยากเลยเพิ่น
ขอบคุณตาปลอดภัยดูแลพี่น้องในงาน โอมสีหุยสีหุย ดับดับ
คาถาดีเหรอวะ
ครับ ระวังเด้อ โจมสิบโมง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกออกจากปีเลยพอสิบโมงนั่น
เดี๋ยวเพิ่งคุยกันเบิ่งหัวมันก่อนมันตกลงมามันสิแล่นไปทางไหนนั่น หัวมันแห้งไปได้อื่นนี่นั่น ให้มันปลอดภัยก่อนนะครับ ระวังเด้อนะครับมันยังไม่ได้หอดหัวมันนี่นั่น แต่มันปลอดภัยครับต้องค่อยโสกัน เดี๋ยวมันก็โงยลงมานี่ถ้ามันลงโงยลงมาหยุดมันก็ดีนะครับ นั่นเห็นบอนั่นเบิ้งเนี่ย
ปลอดภัยครับ
มันปลอดหัวเนี่ย นี่ยกสองคน เออ มันปลอดภัยดีครับพี่น้อง มันปลอดภัยดี ไปเหยียบน้ำเก็บเนาะ
เอาทองทองม้วนทองม้วนทอง
ไปเปิด หางวาง
เจ้าวะเดี๋ยวนี้เจ้าวะ เจ้าวะเดี๋ยวนี้เจ้า เจ้ามันวะเจ้ามันวะแนวนี่
เอาน้ำมาบริจาคเลย สร้างไปเลยน้ำเลย
อยู่เนาะ
ต่อกันกับพี่น้องเด้อการลูกหลานได้
ไม่ใช่บอกหนาคนหนาลบเนี่ย
อย่าว่ากัน
เทปากเก้าเก้าครับเทปากเก้าเก้ากำลังติดตั้งอยู่บนฐานนี้ละนะครับเอสทีเด็ดเก้าเก้านะครับแล้วก็มือนำเทวดาไอจินะครับ อ่ะประคบประงมมันมันนะเทปากเก้าเก้า
คุยกันนะครับเดี๋ยวมาได้กันให้เรียบร้อยนะครับ เก้าเก้าบวก พี เอส คอนกรีตนะครับ
ที่จองบริการพี่บริการน้อง ผู้ละโตสองโต การโตของเวลาก็อยู่
อยู่ในช่วงของ การ
การเสวนานะครับจะมีอยู่ครับที่ว่าไกลวัดไกล
แย่ต่อแล้วก็ต่อสายไฟนะครับ
เอสคอนกรีต
เลี่ยงท่านสุดท้ายอยู่ด้านบนนะครับ
ที่สอง ทุกบองทุกบอลเรียบร้อยนะครับขออนุญาตนะท่านเด้อ อะไรวะท่านแล้วนาย แบบเบส เอารีบเข้านะครับรีบเร่งเข้าส่งสัญญาณด้วย อะไรบ้าง เอาทุกบองทุกบอลเรียบร้อยนะครับขออนุญาต ขึ้นสูงสูง
เทพปากเก่าๆครับ
ลงไกลๆได้หลายๆขอให้ทีมงานเทพปากเก้าเก้าบวก พี เอส คอนกรีตจงโชคดี
สาม
โอ้เริ่มตัวว่าฝ่าทางฝั่ง
สองหนึ่งป้า
มันหมันนะ
ผู้สาวโยกแห่
นี่ไปนั่นน่ะ
แต่เหลือเกิน เป็นจังไดเนาะมันเอ็นเข้าเว้ย แก่จังไดเนาะเอ็น
ออดแอแล่ ที่เด็ดเก่าๆเทพปากเก่าๆไปทางเขาออดรอด
แอน้ำเงินนะครับก็จากเขาทางฟ้าแล้วก็โดนตัวไหลนะครับสำหรับงานเทพปากเก่าๆบวกพีเอ็นคอนกรีต
แก่ตัวใหม่เด้อเสียเอ็ดเด้ออ่ะ แพ้แล้วละบางนี่
มันซิบอกหนาคนหนาลบเนี่ย
อย่าว่ากัน
สู้ไหมเสียเอ็ด
ครับผม
พลาดแล้วละบางนี่
สูเขา
สายสูอยู่แล้ว
สายสู
สองร้อยคะแนน
สองร้อย
เนี่ย
แพ้ แพ้
มันนี่แพ้
มันนี่บอกนี่บอกเจ้าของค่ายเพิ่นเสือตัวนี้บ่ครับ สู้ไหมนะครับสำหรับเทพปากเก้าเก้านะ
พอท่านสรุปท่าน โอ้มัน ตัวใหญ่เลยนะ ต้องเอาของมาสู่
หลวงพ่อมาหลวงพ่อมาพี่พระมาถาดก้นนี่เจ้า
หนึ่งเอกสามร้อยนะครับ
เป็นรองเยอะเพื่อเขาข้อมันท้องแตก เขาข้อมันมันดันตัวลงมานะครับ มันทำให้ลูกกลางอากาศนะครับ
นี่ได้กันได้
โอ้ยว่าแท้ตัวนี้
ของว่าแท้
ตัวว่าแท้ก็ว่า
เลยออกเรื่องเลยว่าย่าน
ฐานที่สองนี่อาจจะเป็น
ไปไปหัวปวดที่นี่หัวบ่ ก็ติดสถานการณ์เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังต่อรองเลขวัสดุอยู่
ครับผมครับผมเดี๋ยวกำลังเข้มข้น
เก่า ยักหาบ้างเนี่ยพิฤดูการรถนะใส่ใส่คนละสำเขียน โอ้ปานถึง
โอ้เด้อ
ครับตัวเลขก็แล้วกันในเวลาพี่น้องที่หนึ่งเรื่องกันเพราะว่า
อย่าให้มีการสะดุด
เอฟซีเท่าไหร่นะครับเทพสมพร
ครับครับเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงครับ คุยกันกับเลขวัสดุเลย เอาไฟแสบคุณไปหาตัวบนไฟแสบไปหาของไฟกัน
เอาละครับมาลุ้นนะครับ กับบังนี่นะครับ ฟอร์มฮอตเหลือเกินเทพสมพรนะครับมันๆนะ เลข
ก็ไว้ทันเดอร์คนต้องกินหลายนะครับ
เลขกำกับนะครับห้าสิบเพียง
เพียงบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐาน อีก
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็อีกแล้วช่างก็บอกพร้อมแบบนี้แหละช่างพร้อม
สร้างกันความอยู่ผู้ผู้กันไหล
ฮะ
สาม สองหนึ่งไป
เคียงทีรี่
เบอร์นะครับการนี้ป่าเปิดเปิดเปิดกันเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย เป็นยังวะ
เดี๋ยวฟังผมสักวันนะครับพี่น้องในยินเสียงยังรอกัน ดังแปะ อ่าได้ยินแล้วนะครับฟังได้ยินเบิดนะ
ก็เป็นเรื่องที่เราสลัดจังหวะสุดท้ายนะครับ
เอาละครับรุ่นไปน้ำกันนะครับกับเทพสมพรนะครับกล้อง กล้องทุกตู้จับจ้องนะครับ ชัดเจนนะครับชัดเจน
ร้อยห้าสิบผ่านไป
ร้อยห้าสิบผ่านไป
ขอถึงคนว่า โอ้ยผมเป็นตรงตรงตรง
ยังสมบูรณ์ทุกอย่าง
ทุกอย่างยังสมบูรณ์
เบาบ่ครับไอ้ดำ
เบาเบา
เบาบ่ครับ
เวลาเท่าไหร่ยัง ไม่เซ็นควัน บอลดังเจ็ดสิบ
ดังแปะอีกตอนไปตอนแปะเลย
เอาตาเปล่าชัดเจนนะครับตาเปล่าชัดเจน สองร้อยห้าสิบผ่านไป
ทุกคนนะครับ
มีโอกาสโอโมนะ
กันครับ ลุ้นกันนี่สี่ร้อยคนเนี่ยเสียไงเด้อติดพ่อได้เฮา
ดูกันไปดูกันไป
ทุกปี
ชัดเจนนะครับชัดเจน ไอ้ตู้ไอ้ตู้ไอ้เทพสมพรเนี่ยเท่าไหร่ก่อนกัน
สามร้อยเจ็ดสิบห้าครับเจ้ากันพัทุกแยครับ
จุดอ่อน
สองหมื่น
เอาละครับมาแล้วครับบั้งไฟฟอร์มฮอตในปีนี้อีกหนึ่งค่ายนะครับหนุ่มกทม
มาผมอยู่กับบิ๊กคนดีนี่
มาแล้ว
อภินันท์ตัวฐานเป็นงานหนุ่มกทมบวกต้าคนเมียสวย
มือต่อนุ่มรอ
ไม่ไรครับ เยี่ยม
เสียบ้านเลยใช่ไหม
ส่วนลุงกทมบวกตาคนเมียสวยค่ะไปแหวนออกหางเลยนะ
เบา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  พอพอ
หนุ่มกทมนะครับ ติดตั้งบนฐานนี้ละนะครับ
กับเอฟซีกับคุยทาง
แกเชือกเลยครับ เอายึดดาบขึ้นฟังผีน้อยหนึ่งเต๋า
อ่าขอให้ทีมงานจงโชคดีครับไป
สาม สองหนึ่งห้า
พี่ลี่ โอ้ โอ้ สุดยอดของลำโตเลย เนียนกริบเนียนกริบโอ้ย
นะครับลำตัวจังหวะแรกนะครับขึ้นได้ดีนะครับ
สุดยอดมากๆหนุ่มกทมอาวเถียน
ล้างไปรูปล้างไป ล้างให้สะอาดไปลูกนะ
ล้างให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยเลียนะสิบหกนะ เอ่อพูดเพราะๆเดี๋ยวมีภาพพูดไทย
สี่สิบแปด ห้าสิบ เริ่มวางห่างแล้ว ดูกันไปครับ
ส่วนกรรมการที่พูดภาษากลางไม่ได้ก็อยู่ซื่อ
แล้วก็วางห่างนะครับ แล้วก็หางดีนะครับ ได้เท่าไหร่โปรดติดตามนะครับ
เอารุ่นนะครับรุ่นกันนะครับกับทีมงานหนุ่มกทม
สามร้อย
สามร้อยนะครับ
ได้อยู่ ได้อยู่ เบิ่งให้มันเห็นจังบ่ได้ว่าเบิ่งกันจ้าจ้า
ยี่สิบพันไป
เออ
หาสิบหาได้
อ้าว สามสิบพันไป
เจ้าเจ้าหาสิบหา
นะไม่ได้ดอกพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ
เจ้าพอดี
สี่สิบเพราะว่าตอนนี้มันได้สี่สิบแล้วนะครับ
สี่สิบพันไป
กลมๆงามๆนี่นะครับ ตามลงมา
โอโมโอโม
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบปะโอโม
ชัดเจนมาก
เจ้าเว้ย แล้ว
เขาหาสิบหาหรือหาสิบ
โอ้หาสิบหา
ชัดเจนครับ
สร้างเขาหาสิบหาบ่ เอาสูงไม้ได้บางนานะครับสำหรับทีมงานของหนุ่มกทม แอดเทวดานะครับกำลังลากบังไฟขึ้นฐานนะครับนี่คือทีมงานของแอดเทวดา
ฟังนะพี่น้องเด้อ
อ่าขออนุญาตสิบหก อารมณ์นะครับทะเบียนกอไก่งองูเจ็ดสี่ศูนย์
มันโมเมนต์หน้าที่ด้วยนี่
มือต่อคือเปลี่ยนไปวะ
การรอบน้อย สายลิ้น ดูครับ สองพันคนนะครับบางคนฐานเด้อพี่น้องเด้อ
เอาละครับมาลุ้นกันนะครับ นี่คือ พระเอกในสนามอีกหนึ่งบ้างล่ะครับแอดเทวดาซาลิเปานะครับ
เทวดา
มันๆนะแอดเทวดา
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผ่านไปนะครับบนฐานจุดนี้คือที่การแอดเทวดานะครับ
มาคุยกันได้ ตอนนี้เพิ่นเริ่มน้ำหาแล้วนะครับ กอหกห้าสี่สามกรุงเทพมหานคร ฮอนด้าซิตี้ขยับไปเพิ่นนะครับ รถเพิ่นสิออกเด้อรถฐานจุดสิออกครับ
ลงซาซา ทำเวลาได้หลายขอให้ทีมงานแอดเทวดาจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ฮีลี่โอ้ย เฉียบ เฉียบเฉียบโอ้โห สุดยอดมากครับมือน้ำเทวดานะครับสลิเปาเด้อ ขึ้นแบบได้รุ่นเลยล่ะแอดเทวดา
ผมอยากดันตัวนิดๆนะครับ อยากดันตัวเองนะ
อ้าว คือว่าอยากดันโต้ละโอ้ย ลุ้นกันไปก่อนนะครับลุ้นกันไปก่อน
ประมาณ
ชัดเจนนะครับชัดเจนกรรมการเห็นทุกคนนะครับ
ตำแหน่งหางของเทวดา ผู้ท่านเห็นบั้งไฟนะครับไต่คุ้มควันยอดสูงไปตั้งทิศใต้สามวาโดยประมาณ
เอาลุ้นกันไปก่อนนะครับลุ้นกันไปก่อน
หนูปากขาวเพียงในทางพี่น้อง ลงบอกไกล
สามร้อยเราไปยังไง สามร้อยเราบ่สามร้อย
สามร้อย
เบิ่งเลยเบิ่งเลยเห็นว่ามันได้บ่นะครับนักการผ้าขาวนั่น
ท่านเด้อ
เอาลุ้นกันสุดมันนะครับลุ้นกันสุดมันเบียดแน่นอน
ลงบอกไกลสามสิบผ่านไป
ชัดเจนตลอดทาง เห็นกันทุกวิ แอดเทวดา
ดูให้ดูดูให้ดี
สี่สิบผ่านไป
สามร้อยสี่สิบผ่านไป
แล้วปากขาวนะครับ ห้าสิบผ่านไป
ห้าสิบผ่านไป
หกสิบผ่านไป
หกสิบผ่านไป
เจ็ดสิบผ่านไป
สามร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
เดินกันเดิน
สูสีมาก
แปดสิบผ่านไป
ๆลุ้นกันทุกวิแปดสิบผ่านไปโอ้ย
กันมาลงพี่น้อง
ลุ้นกันทุกวิอ่า
ตามมา ต้อง
ชัดเจน
อย่าลืมไปไม่ได้พี่น้องสามร้อยเก้าสิบห้า
สามร้อยเก้าสิบห้าอุ้ยโอโม ลุ้นกันทุกวินะครับแอดเทวดา สู่ไม้ในบางนานะครับ บางนี่เจ้า นะ